สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอ App Youpik นะคะ ที่จะช่วยให้เราสร้างรายได้นะคะ ในการช้อปปิ้งนะคะอ่านะคะ ก็คือการช้อปปิ้งเราได้ตังค์ด้วยนั่นเองเนาะก็อันนี้ อันนี้ที่ตัดตัดสินใจสมัครสมาชิกไปเออสมัครเขาเรียกว่าสมัคร youpiker เนาะ ก็ หนึ่งเลยเนี่ย เราซื้อสินค้าอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราไปซื้อช้อปปิ้งหรือว่า Lazada อะไรต่างๆเราซื้ออยู่แล้วหนึ่งเราเสียตังค์ไปโดยที่เราได้แค่สินค้ากลับคืนมาใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวเนี้ยเราซื้อสินค้าแล้วเราจะได้ตังค์กลับมาด้วยนะคะ ก็คือขั้นตอนแรกเนี่ยเราสมัครไปก่อนใช่ไหมคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจในการสมัครก่อนนะคะ อันนี้ก็คือ พอสมัครเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เข้ามาดูว่ามีสินค้าอะไรน่าสนใจบ้าง ก็มีหลายตัวนะคะที่น่าสนใจเนาะ ก็ บางอันก็ถูกนะคะ บางอันก็ ก็ราคาทั่วไปนะคะ บางอันก็ถูกกว่า Shopee หรือว่า Lazada หรือว่า Lazada ด้วยนะคะ แต่ว่า เขาก็จะเป็นเครือเดียวกันกับ Lazada ด้วยนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้สมัครในตอนแรกนะคะ ก็ลองโหลดมาดูก่อนนะคะ เสร็จแล้ว อ่ะ ก็มาดูตรงนี้นะคะ ก็คือเช็คอินรายวันนะคะ ก็คือลองเข้ามาเช็คอินดูแล้วมันก็ได้ตังค์นะคะเพื่อนๆ คือเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยก็ได้ตังค์แล้วนะคะ ก็ อันนี้คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ ตัดสินใจ ซื้อสินค้าของ youpiker นะคะ อันนี้เนาะ อันเนี้ยจะอธิบายว่าเราพอเราโหลดมาเนี่ย เราจะยัง ช็อปแล้วก็ไม่ได้ตังค์นะคะ เราต้องไปซื้อสินค้าที่เขากำหนดให้จาก youpiker ตัวนี้นะคะ อ่าคุณต้องเป็น youpiker ก่อนนั่นเองเนาะ เราต้องเป็น youpiker ก่อนถึงจะ อ่ะอันนี้เป็นแล้วนะคะ อันนี้หน้าของหน้าตาของเป็นการเป็น youpiker แล้ว ถ้าใครที่ยังไม่เป็นเนี่ย มาแตะตรงนี้นะคะ มาแตะตรงนี้มันจะให้ซื้อสินค้านะคะ แล้วก็ อ่าเราถึงจะได้เป็น youpiker นะคะ ใครที่ยังยังไม่เคยใช้หรือว่าไม่เคยลองเนี่ย ก็ลองโหลดมานะคะ โหลดเสร็จแล้วให้ใส่รหัสคำเชิญนะคะ เขาจะให้ใส่รหัสคำเชิญก่อนนะคะ ของผู้เชิญก่อนนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเราจะใช้งานไม่ได้นะคะ ก็ใส่รหัสนะคะ หนึ่งสามสาม สี่สี่ศูนย์ นะคะ ใส่รหัสคำเชิญไปก่อนนะคะ ก็ โหลดเก็บไว้นะคะ ก็ยังไม่ไม่มีอะไรนะคะ ถ้ายังไม่สมัครในทันทีก็ลองเข้ามาดูว่ามีสินค้าอะไรบ้างที่น่าสนใจเนาะ แล้วก็อย่าลืมไปเช็คอินรายวันด้วยนะคะ อันนี้ นี่จะทำให้เราได้ตังค์โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ แต่ว่าการที่เราจะถอนได้เราจะต้องเป็น youpiker ก่อนนั่นเองเนาะ อ่า โอเค อันนี้คือเป็นรายได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ แล้วก็อันนี้ใครที่มีความสามารถในการชวนเพื่อนนะคะ ก็จะได้รับ ห้าร้อย บาทแบบนี้เนาะ ใครที่ว่างๆก็ลองชวนเพื่อนดูนะคะ เราจะต้องชวนเพื่อนนี่นะคะ ก่อนหมดเวลาเนาะ ในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ประมาณ สามสิบ หรือว่า เอ่อ ไม่แน่ใจว่ากี่คนนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ลองเนาะ ก็อันนี้เราก็จะได้ตังค์เหมือนกันนะคะ อ่า อันนี้เป็นช่องทางที่สองเนาะ อ่า ช่องทางที่สามก็คือการที่เราเข้าไปซื้อสินค้าแล้วได้เงินคืน เห็นไหมคะ เราซื้อของเราจะได้รับเงินคืนแบบนี้ อ่า ซื้อไปเท่าไหร่ได้รับเงินคืนเท่าไหร่นี่คือได้รับ สองร้อยสิบเก้า บาทนั่นเองเนาะ ก็จะได้รับคืนมานะคะ ถ้าเราไปซื้ออยู่ อ่า Shopee หรือว่า Lazada เฉยๆเนี่ย มันจะไม่ได้รับคืนนะคะ นี่เนาะ หรือนะคะ เราทำการแชร์สินค้านะคะ สมมุติว่าเราอยากจะขายสินค้าตัวนี้ในการแชร์สินค้าเข้าไปในหน้าเพจต่างๆ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเองเนาะ อ่า แชร์เลยนะคะ นี่มาดูมาดูคอมมิชชั่นของเรานะคะ ซื้อเลยได้คืนสองบาทนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ถ้าแชร์เนี่ยเราก็จะได้ คือแชร์เราไม่ต้องซื้อ แต่แชร์แล้วคนอื่นมาซื้อในลิงก์ของเรานะคะ เราจะได้รับเงินด้วยนั่นเองเนาะ อันนี้คืออันที่สี่แล้วนะคะที่ทำให้ได้ตังค์เนาะ อ่า แล้วก็ อ่า อันนี้นะคะก็คือเราสามารถ หรือเราจะนำสินค้าที่เราที่มีที่มีในตรงเนี้ยนำไปโพสต์ต่อขายต่อก็ได้ โดยการที่เรา อ่า เข้ามาสั่งซื้อแล้วก็ทำการจัดส่งให้เขานะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นการขายได้อีกต่อหนึ่งนะคะ คือการไปนำไปสร้างกำไรเองนะคะ ก็อันนี้คือมี ห้า วิธีในการช่องทางในการหาเงินของสำหรับ youpiker ตัวนี้นะคะ ก็สมัคร อ่า ใครที่ยังไม่เคยใช้ก็ไปสมัครนะคะ โหลดแอปมาก่อน ใส่รหัสคำเชิญไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องทำอะไรก็ได้ เราไม่เสียตังค์ค่ะ ก็เข้ามาดูก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาเช็คอินรายวันด้วยเนาะ เราจะได้ตังค์สะสมไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะทำให้เราถอนเงินได้เหมือนกันเนาะ อ่า แล้วก็จากการที่จะถอนเงินได้เราต้องเป็น youpiker ก่อนนะคะ ตัวนี้ก็อย่าลืมเข้ามาสมัครกันเนาะ ถ้าใครตัดสินใจละ อ่ะ เราอยากจะถอนตังค์ที่เราเช็คอินมา หรือว่าอยากจะแชร์สินค้าแล้วได้เงิน หรือว่าอยากจะซื้อสินค้าแล้วได้เงินคืนเนี่ย ก็ให้มาสมัครตรงนี้นะคะ youpiker ตรงนี้เนาะ youpiker ปุ๊บ เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีสินค้าต่างๆที่ อ่า เริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทให้เราเป็น youpiker นะคะ เราก็เลือกซื้อสินค้าไปเลย แล้วก็จ่ายตังไป เก้าเก้าเก้า นะคะ เราก็จะเป็นสมาชิกนะคะ อ่า แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ช่วงเดือนกันยานะ ใครที่ อ่า อ่า ค้างนะคะ แอปค้างนะคะ ก็ใครสำหรับใครที่ ในเดือนกันยานี้นะคะ เขามีโปรโมชั่นสมัคร youpiker เพียง สี่เก้าเก้า นะคะ ก็คือไปตรงนี้เนาะ อ่า อันนี้มันจะไม่โชว์แล้วนะคะ เพราะว่าสมัคร youpiker ไปแล้วเนาะ อ่า มันจะไม่โชว์แล้วนะคะ มันก็จะมีอยู่ตรงนี้นะคะ นี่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 เห็นโปรเขาไหมคะ ใครที่อยาก สร้างรายได้เนาะ ก็รีบไปสมัครนะคะ เพียงแค่ สี่เก้าเก้า เท่านั้นเนาะ เราก็จะสามารถแชร์สินค้าแล้วได้เงินนะคะ แล้วก็ซื้อของแล้วได้เงินคืนนะคะ นำสินค้าไปโพสต์ขายต่อก็ได้เงินอีกนะคะ แล้วก็ถอนเงินเช็คเงินเช็คอินรายวันนะคะ อันนี้เนาะ ถอนเงินเช็คอินรายวันนะคะ หรือว่าชวนเพื่อนมาโหลดแอปเราก็ได้เหมือนกันเนาะ นี่ได้ตังค์เหมือนกันนะคะ ก็ลองนำไปทำดูแล้วก็มาร่วมสร้างรายได้ด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงมีอะไรอัปเดตเนี่ย แนวทางต่างๆนะคะ ก็จะมานำเสนออีกเนาะ วันนี้ก็มานำเสนอกันเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมใส่รหัสคำเชิญด้วยเนาะ ใครโหลดแอปมานะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ